แก้วเจ็ก
องศาององศาอยากได้ตังค์องศาก็ต้องขอลุงชิดเดี๋ยวลุงชิดกลับบ้านไปองศาก็ขอตังค์ลุงชิดเลยนะ บอกลุงชิดขอตังค์หน่อยไปทะเลเนี่ยจะกินขนมเนี่ย องศาจะต้องไปโรงเรียนด้วยซื้อเสื้อผ้ากินข้าวอ่ะ
เอา ละโยน
มีอาการแล้วไม่ใบแล้ว
แม่นี่ตัวจะจับใครอ่ะ
ไปจับองศาเลยองศาดื้ออะ
อะไรที่เหรอ
ใช่น้องแทมแล้วน้องแทมอยู่ไหน น้องแทมทำอะไรอยู่ น้องแทมกินข้าวยังอะ
อย่าไปดึงภาพไว้เจ้
แม่ก็เอายาให้แม่ก็เอายาให้ลูกกินเลย
เอาไปเลย อืม
ไอ้ฉันทักก็ส่ง
อย่าทับน้องแนมลุกขึ้น
โอเค แค่นี้ก่อนนะ
อืมเอาคุยเลยรีบคุยเลยเขาจะวางแล้ว
อ่ะ
ฮัลโหลยังเหลือจะจับใคร
เอาเอาลงเอาแก้ไปก่อน
มาคุยเลย
มาจับองศานั่นแหละ
เหรอ
องศาดื้อ
แต่องจ๋าองจ๋าดูใครทำแก้วเด็ก
องศานั่นแหละดื้อองศาดื้อองศาไม่ตั้งใจเรียนยังตอนตำรวจก็จะจับองศาไง
แต่ว่าก็จับ
เออจริงจริงจริงตำรวจจับคนดื้อ
น้ำเปล่า
แล้วเทมอีกคนนึงเทมพูดมากก็จะโดนเหมือนกันนะ
ฉันพ่อพ่อตายเหรอ
ไม่ตาย
หนักละ